สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาปัด forty two three แล้วก็กับ แล้วก็กับเลขเจ็ดแล้วก็ forty two ten แล้วถ้าเด็กๆไม่มี ไม่มีลูกคิดอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็โหลดเกมจินตคณิตได้เลยค่ะสองอย่างค่ะกับจินตคณิตก็เลือกได้เลยค่ะ ถ้าใครมีเกมนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ มันดีมากเลยค่ะ โอเคมาเริ่มจากอันนี้ค่ะ ปัดเลขสามโอเค ปัดเลขเจ็ดหรือปัดเลขสามนะคะปัดเลขสี่ body two six โอเคค่ะ อยากจะมาเรียน body two six ก่อนไหมคะ โอเคค่ะ body two six นี้มันจะลบนี้มันนี้ค่ะ แล้วก็เอาเลขหนึ่งขึ้นมา อยากดูอีกแล้วไหมคะ เหมือนนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนนี้ค่ะ แค่นั้นค่ะ มันก็ไม่ยากค่ะ แต่ถ้าแค่นี้ ปัดเลขเจ็ด ปัดเลขสามเหมือนนี้ค่ะ เหมือนนี้ โอเคค่ะ เด็กๆ มามาเรียนรู้ อะไรไหมคะ เด็กๆเด็กๆโอเคค่ะ เด็กๆ เด็กๆต้องพร้อมนะคะ อันนี้มันเป็นหน้า นี้นะคะ มาลองปัดลูกคิดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปัดเลขเจ็ดโอเคค่ะ เด็กๆ แล้วก็ปัดเลขหนึ่งแล้วก็ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ค่ะ ค่ะเขียนคำตอบเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ไม่ได้นี้หรอคะ โอ้เด็กๆไม่รู้หรอคะ ทุกคนไม่รู้หรอคะ อ๋อเพราะว่ามันมีเลขสาม มาค่ะ ส่วนมันจะได้เลขนี้ค่ะ มันได้เลข มันได้เลขแค่นี้ไม่ได้นะคะ เพราะนี้มันเป็นหลักห้า ถ้าเด็กๆอยากทำเด็กๆก็ดู YouTube ได้เลยค่ะ แต่ว่า ผู้ใหญ่ต้องเปิดให้ดูนะคะ เพราะว่ายังถ้ามี password หรือลากลากลากมันเด็กๆไม่รู้จะทำ password หรือลาก ผู้ใหญ่มาต้องทำให้เด็กๆก่อนนะคะ ตอนเด็กๆยังเป็นเด็กสองขวบก่อนอยู่นะคะ โอเคไหมคะ ส่วนมาทำต่อเลยนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆปัดเลขแปดก่อนค่ะ ปัดเลขแปดก่อน เลขแปด ใช่ค่ะเด็กๆปัดเลขแปดมันเป็นแบบมันมีเหมือนนี้ปิ้ว หรือมันจะเป็นเลขแปดเหมือนไปที่ two two แล้วก็ไปที่ two ไปที่ ไปที่ two แล้วก็กลับเลขแปดแล้วก็แล้วก็ไปที่ two five ก็ได้นะคะหรือไปที่ two ten หรือไปที่ two หนึ่งพันหรือไปที่ two อะไรก็ได้ค่ะ มาเริ่มอีกครั้งค่ะ ปัดเลข ปัดเลขสามค่ะ โอเคค่ะ มาปัด กันเถอะค่ะ ปิ้วโอเคค่ะแล้วก็ใส่เลขหนึ่งมันก็เหมือนกันเลยค่ะเลขสี่ด้วยค่ะอย่าลืมเลขสี่ด้วยนะคะเลขสี่มันจะปั่นแบบนี้ค่ะไปที่ two five เด็กๆไม่รู้หรอคะ โอเคค่ะหนูจะปัดให้ดูค่ะ แต่ ปาโฟมันจะปั่นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนแล้วก็เขียนคำตอบเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเด็กๆรู้ไหมคะไม่ต้องใช้ลูกคิดอะไรเลยค่ะ ตอนตอนไม่มีลูกคิดก็ใช้มือแบบนี้ค่ะแล้วมันถึงสิบแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งสอง แบบนี้หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ ทำไมมันถึงได้หนึ่งวันนี้ เพราะว่ามันเป็นเลขสิบอันนี้มันเป็นหลักสิบนี่มันเป็น หลักร้อย ส่วนนี้มันจะเป็น สิบยี่สิบ สาม สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็เหมือนนั้นค่ะ นี่มันเป็นเลข สิบหรือเป็นเลขล้าน พันก็ได้ค่ะหรือเป็นเลขแสนล้านก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้ วันนี้ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ส่วนอยากจะทำงานต่อ ส่วนก็ subscribe on the channel แล้วก็อยากดู YouTube อีกรอบ อยู่ใน photo shoot ของหนูค่ะ แล้วก็กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์มาถึงเลขหนูเลยค่ะ เลขหนูคือเลขสิบเจ็ด แล้วก็แล้วก็ชื่อของหนูชื่อจริง ชื่อว่าเด็กหญิงชัยพัฒน์สิริพงางนค่ะ ถ้าอยากจะดูวิดีโอนี้อีกก่อน ส่วนหนูขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย